ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะพี่ญาญ่า50บวกไม่สะดวกแก่ค่ะจากประเทศอังกฤษนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆทุกวันนะตอนเช้านะคะเมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่าครูพี่ญาญ่ามาก็ไปเรียนก่อนนะคะการเรียนสำคัญนะคะการพัฒนาตัวเองก็สำคัญนะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพราะการที่เราพัฒนาตัวเองจะทำให้เราเก่งขึ้นทุกวันนะคะในแบบฉบับของเรานะคะเราไม่เปรียบเทียบกับใครแต่เราเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะเปรียบเทียบเมื่อวานนี้เราทำดี วันนี้เราทำดีกว่าเมื่อวานนี้หรือยัง ถ้าเราทำดีวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็นอดีตที่ดีงามให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ลุกขึ้นมาสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง อย่าขี้เหนียวกับเจ้าของพี่น้อง บางคนขี้เหนียวขี้ถี่กับเจ้าของ จะซื้อจะกินอีหยังก็บ่อยากซื้อค่ะ ย่านเงินหมด แต่เวลาที่เอาให้คนอื่น เอาให้โดยไม่คิดอะไร บางทีเพื่อนมายืมก็เอาเงินให้ บางครั้งไม่ได้คืนนะคะ แต่เราลงทุนกับตัวเอง มีแต่ได้กำไร การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนให้ตัวเองค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะลงทุนความรู้สุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นดูดีขึ้น นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราค่ะ วันนี้ พี่ญาญ่านะคะ มาบอกเคล็ดลับหุ่นดีนะคะ พี่ญาญ่ามาบอกเคล็ดลับหุ่นดี อิ่มทุกมื้อแต่พุงยุบ say bye bye คนที่เขาเคยบอกเราว่าอยากหุ่นดี อยากผอมต้องอดอาหารหรือต้องกินน้อยๆ แล้วจะผอมผิดค่ะทุกคนคะ ถึงแม้ว่าจะกินอิ่มทุกมื้อพุงก็ยุบได้ค่ะนะคะ อิ่มทุกมื้อแต่พุงยุบนะคะ บางคนบอกอดสิถึงจะผอมค่ะ อาจจะผอมแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็กลับมาอ้วนได้อีก แต่การที่คุณกินอิ่มทุกมื้อ คุณพุงยุบและก็หุ่นดีถาวรไม่กลับมาโยโย่ไม่กลับมาอ้วนอีกค่ะ พี่ญาญ่ามีเทคนิคให้นะคะ เพราะฉะนั้น กินน้อยใช่ว่าจะหุ่นดี กินน้อยทำให้เราหิวบ่อย กระตุ้นอินซูลินค่ะทุกคนค่ะทำให้เราหิวบ่อย ถ้าอินซูลินออกมานะคะ มันก็จะเกิดอาการนะคะทำให้เราหิวแล้วก็ไม่เผาผลาญไขมันส่วนเกินที่มันมีในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถที่จะกินอิ่มทุกมื้อนะคะ หุ่นสวยหุ่นดีได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ ถ้าเรานะคะรู้เคล็ดลับว่าทำอย่างไรนะคะ วันนี้พี่ญาญ่ามาบอกเคล็ดลับกินอิ่มทุกมื้อแต่พุงยุบ เพราะเราสามารถที่จะแบ่ง มื้ออาหารของเราใน 8 ชั่วโมงนะคะ ให้เป็น 3 มื้อหรือบางคน 2 มื้อได้นะ อาจจะเลทในการกินมื้อแรกมื้อเช้านะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราได้เบิร์นไขมันส่วนเกินแบบนั้นก็ได้นะคะ ใน 8 ชั่วโมงนะคะ เราต้องแบ่งกิน 3 มื้อหรือ 2 มื้อแล้วแต่เรา แต่เราอิ่มตลอด เพราะสิ่งนี้ค่ะทุกคนคะ 1 เลย คุณต้องกินโปรตีนให้ถึง โปรตีนมันมีอยู่ในเนื้อสัตว์ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะทุกคน เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน เลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันค่ะ เป็นพวกอกไก่ เนื้อกุ้ง เนื้อปลานะคะ หรือพวกเนื้อที่ไม่ติดมัน หมูก็ได้แต่ไม่ติดมันนะคะ ก็จะทำให้เรานะอิ่มนาน เพราะว่าโปรตีนไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราที่สำคัญช่วยนะคะในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ โปรตีนช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อด้วย เวลาที่เราเรียนตอนเด็กๆ เห็นไหม เขาจะบอกว่ากินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ก็จะมีโปรตีนนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นโปรตีนสำคัญ ร่างกายของเราไม่ต้องการน้ำตาลหรือแป้งเยอะ แต่ร่างกายของเราต้องการโปรตีนเพื่อที่จะช่วยให้ ร่างกายของเราเน่ะระบบเผาผลาญดีขึ้น และที่สำคัญเมื่อไหร่ที่เรากินโปรตีนนะคะมันจะทำให้เราอิ่มนาน เราจะไม่ทานจุกจิก เราจะไม่อยากกินโน่นกินนี่นะแต่เมื่อไหร่ที่เรากินน้อย แต่เลือกกินสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เอากินแป้งเยอะเกินไปข้าวขาวเยอะเกินไป เส้นเยอะเกินไปนะหรือเฟรนช์ฟรายหรือพวกแบบนี้นะคะมันจะทำให้เรานะหิวบ่อย เพราะว่ามันไม่ได้ นำสิ่งต่างๆ พวกนี้มาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราได้ กินเยอะก็สะสมเป็นไขมันส่วนเกิน เพราะฉะนั้นให้เราเลือกกินโปรตีนนะคะไข่ก็ดีค่ะทุกคนค่ะไข่มันถูก ในไข่ยังมีนะคะยังในไข่ยังมีไขมันดี เช่นไข่แดงนะคะนะแล้วก็มีโปรตีนด้วยไข่ถูกด้วยราคาถูกหรืออกไก่แบบนี้ พวกนี้นะคะมันจะลีนแล้วก็มีโปรตีนเยอะเราก็สามารถที่จะกินโปรตีนได้นะคะ2เราจะรู้ได้ยังไงว่ากินโปรตีนถึงหรือไม่ถึง2นะคะวิธีกินโปรตีนก็คือเราต้องกิน1ถึง 1.5 เท่านะคนทั่วไปคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย1เท่าของน้ำหนักตัว แต่ถ้าคนที่ออกกำลังกายนะคะคนที่ชอบออกกำลังกายก็กิน 1.5 เท่าของน้ำหนักตัว แต่ถ้าคนที่กำลังสร้างกล้ามเนื้อ คนที่กำลังเล่นกล้าม ก็ต้องกิน 2 เท่าของน้ำหนักตัวทุกคนคะก็คือเอาน้ำหนักเราคูณด้วย 1.5 ก็จะเป็นการที่เราต้องกินโปรตีนต่อวัน ถึงจะทำให้เราหุ่นดีแต่พี่ญาญ่ากินเยอะค่ะ กินเยอะมากนะคะคนเขายังบอกเฮ้ยกินเยอะขนาดนี้ทำไมมันผอมลงผอมลง เพราะว่าเรากินโปรตีนเราเลือกกิน ถึงแม้ว่าเราจะไปกินเอาหมูกระทะชาบูหรืออะไรก็แล้วแต่เราเน้นกินเนื้อนะคะเราเน้นกินพวกเนื้อที่ไม่ติดมันนะก็จะทำให้เราอิ่มนานนะคะเพราะว่าโปรตีนมันช่วย ทำให้เราอิ่มนานเพราะอะไรเพราะย่อยช้าแล้วก็นะคะเวลาที่เรานะกินโปรตีนมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำงานดีขึ้นที่สำคัญนะคะโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราได้ และช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อของเรา เมื่อไหร่ที่เรามีกล้ามเนื้อค่ะทุกคนคะเมื่อกล้ามเนื้อของเราแข็งแรง เราจะมีเตาเผาดีเอาเตาเผาดี ร่างกายของเราก็จะเผาผลาญดี กินเยอะขนาดไหนก็ผอมได้ก็หุ่นดีได้ค่ะทุกคนคะนะคะก็เอาน้ำหนักตัวเราคูณ 1.5 อย่างเช่นใครที่6หนัก 60 โลนะคะก็คูณ 1.5 ก็จะต้องกินโปรตีน 90 กรัมนะนั่นคือสิ่งที่เราควรรู้นะคะสิ่งที่เราเรียนมาสมัยเด็กสามารถเอามาใช้ได้ตอนนี้แหละค่ะพี่ญาญ่าก็เพิ่งมาศึกษานะคะมาเรียนรู้กับคุณหมอมาศึกษากับครูโค้ชนะคะและก็เอามาแบ่งปันแนะนำต่อเพราะอะไรเพราะพี่ญาญ่าเอามาทำแล้วมันได้ผลสิ่งไหนที่เราได้ผลเราก็เอามาแบ่งต่อนะแบ่งต่อก็จะได้บุญช่วยคนสุขภาพดีหุ่นสวย หุ่น slender หุ่นดีในฉบับของเรานะคะเรารู้ว่าสวยในฉบับของเราหน้าตาเราไม่เป็นไรหน้าตาไม่สวยไม่เป็นไรแต่เราหุ่นดีเอาใช้หุ่นของเราฟาดกันทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นอายุเยอะขนาดไหน วัยสววัย52 ปีแบบพี่ญาญ่าก็มีหุ่นแซ่บหุ่นเฟียวได้ ไม่แพ้คนที่เป็นสาวๆกับทุกคนค่ะนะคะ นี่คือสิ่งเคล็ดลับดีๆที่พี่ญาญ่าเอามาฝากนะคะ ให้เราเน้นกินโปรตีนนะคะ อย่าไปกินแป้งเยอะ บางคนชอบกินแป้งเยอะเอาตอนเช้ามากินแป้งเยอะพี่ญาญ่าจะบอกเลยนะคะ มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นนะคะ เป็นไปได้นะคะ ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล กินเนื้อล้วนๆ กินโปรตีนล้วนๆกับผัก จะทำให้เราหุ่นดีถาวรทุกคนค่ะ นี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ